สวัสดีครับผมไทยพี่ไทยน้องมื้อนี้แม่บ้าน เพิ่นก็ได้ปลาคอใหญ่ ปลาคอแม่ไข่ เพิ่นก็สิมาต้มปลาคอใหญ่ใส่แม่เป้ง
ปอดปลาไข่
กับใส่ไข่มดแดง พอดีทั้งบ้านผมก็ได้ฤดู แม่เป้งกับไข่มดแดงออกพอดี ก็มีไทยพี่ไทยน้องเอามาฝาก ก็หลายเติบอยู่ครับ แม่บ้านเพิ่นก็ได้ ต้มปลาคอใหญ่แม่ไข่ตัวเกือบกิโลครับใส่ไข่มดแดง ทางบ้านพี่บ้านน้อง ไข่มดแดงออกยังน้อแม่เป้งออกยังน้อ บ้านผมนี่กำลังเริ่มหลายเลยครับ ออกไปหาแหย่หาเสาะหาน้ำทงน้ำทาก็พอได้อยู่ได้กินดิ นี่แม่บ้านเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแข็งๆกินจักคำพอแซ่บว่าซั่น
อืม
ป๊าดแซ่บคักมันทั้งไข่ปลามันทั้งแม่เป้งมามาครับพี่น้อง